อืม
อ่อนๆแซ่บๆเลยเนี่ย
หอม
กินกันเลยพี่น้องเด้อ เนื้ออ่อนดีพอดี
อืม
มาเด้อพี่น้องครับแนวแซ่บแนวมักมากินนำกันเด้อพี่น้อง เออ คักบ่บัดนี้ แซ่บๆเลยของแท้เลย
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บมาพี่น้องครับมื้อนี้ได้แนวแซ่บแนวมักมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาไปแซ่บนำกันครับผม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่จ้านี่
เอ ตอนมันสู้ได้จักหน่อยพอมันสาย
<laughs>
ออกกำลังกายเอง
ฮ้อน
โอ้ยฮ้อน
กินแบบเรียวๆเลย
สุดยอดเลย กินจ้ากิน
นี่จ้ะ
อุ้ยเปิดต่อมรับรสซะก่อน เปิดต่อมรับรสพี่น้อง
อืม
อ่อนๆแซ่บๆเลยเนี่ย
แซ่บเลยลุง
จับเนาะ
แซ่บพอแซ่บเหลือ
มาพี่น้องนะ
กินกับมันนี่ อืม
เดี๋ยวดิ
หอม
กินกันเลยพี่น้องเด้อ
อืม
ครับ ครับบ่ได้บอกที่เรา
ยายเราได้บ้านบ่
มามา
อืม
ครับ
โอ้ยคำใหญ่หนึ่ง ใหญ่แถวอะ
เนื้ออ่อนดีพอดี
อืม
หอมอย่างไง หอมแข็งไงคุณเนี่ย
เข้ากัน เนาะ แบบนี้
มันได้กินรส
นั่นนี่ อืม
เผ็ดว่ะ ลิ้นฟ้า เผ็ดแห้ง มันสมใจอยากได้พี่น้อง
ว่าเผ็ด
เพิ่นยัง
แล้วแบบเครื่องหน่อย
ไปบอกให้พริกแกง
เพิ่งว่าบอกว่าพริกเผ็ด
อันนี้มันเผ็ดพอดี ลุงเห็นกัดหนึ่งตัว
บ่ ไหม
ทางไหนหนาวแล้วพี่น้องคอมเมนต์บอกด้วยครับเด้อ ตั้งนี้เดียวหันเดียวหนาว สุดไง
อือหยัง
ครับบ่ เบิ่งหน้าถามก็บ่ได้
มาซิมเลย ขอเขาเนี่ย
โอ้
กินจะเสร็จบ่เอาของ
ก็มากินห่อนจนเนี่ย
โอ้หอนหอน อันนี้ดี
เสียพะโล้
ขออนุญาตด้วยจ้าพี่น้องกินน้ำเลยจ้า
ครับ
บาส
อากาศร่มมากพี่น้อง มันนี่สุกได้พี่น้องเนี่ย เป็นเอ็มจ่ากินน้ำ
ทำไงอะสิ ปวดหัว
มาเด้อครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ ทดพร้อมกินพร้อมแนบโป้พร้อมพี่น้องนี่ จะกินไหม คุณป่าว่าแนบโป้ ตรงที่เรา ที่เรา
บ่
มา
มันมีอีกสูตรหนึ่งมันมาอร่อย
อืม
มันแบบเป็นเนื้อติดตัว
แบบวะ
หั่นแล้วก็ด้วยเวลากินด้วย
ลืมหามอ่ะ
เวลา
ตลอด
เคี้ยวโดนอร่อยมากเลย
เดี๋ยวนี้ลืมบ่
อือหือ ลืม แต่เราเอาเรื่องลูกค้ายังลืม
แม่นจ้ะ คือลุง
ปล่อยให้เป็นแอดมินแน่สิได้คล่อง
โอ้เอาอีกแล้ว
อุ้ย
โอ๊ย เอามา
อ่าฮะ
เอาคำใหญ่แถมมันเอาปั่นใหญ่เลย
ทั้งไม่ได้ผมหามลูกสาวหามกินคำไง อยากลูกสาวรถ
บานี้อัน
โอ้แซ่บพี่น้อง
บานี้เอามาขัวไว้แซ่บที่สุดแต่ของแม่ยังเหลืออยู่ เอามาขัวโอ้ปอกมากินเลยนะ
อืม
ยังอะไร
บ่จับเลย
แล้วนะ ตาแบบ
โอ้คือสูบปิวไปถึงว่าอยู่คือสูบไปไหน
มันเบิดพอดีก็ใส่ไปหยิบมาจากหน้าอันนึง
ขาดบักตัวหาบักตัวมีสอง
เบิดแม่กินกับอันตำไทย
บักจัง
บ่เห็น
ผักชี
มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มันพัก
ไปเข้าใจแล้วเข้าใจพี่น้องแล้วว่า
เข้าห้าม
ยามแบบว่าเฮากินแล้วเป็นหยังเพิ่นหิวข้าว
พี่น้อง กับลิ้นฟ้า เผ็ด กินข้าวฮ้อนๆนี่ โอ้บ่อิ่มดอกพี่น้องแต่ว่า มันแซ่บแต่มันฮ้อนนะ กิน
มันเผ็ด
เผ็ดฮ้อนฮ้อนเขาความเขาใหม่ๆ
อ้าวคือแซ่บนะ
เออ
มันจะขัววะเนาะ
หัวก็
สิกินข้าวเจ้ากับ ลาบมันก็จะ จะไล่อยู่
เฮ้ยคนสุรินทร์ก็กินข้าวเจ้ากับลาบนี่ล่ะ
อืม
หนูเอ้ย
ก็สิให้เอาน้ำราดข้าว ซดมันก็บ่แม่น บ่แม่นแนวเรา
อืม คือซะคำเขาสิน้อยลงแน่
โอ้โหเผ็ด ฮ้อน คนซีมเราก็กินคำหน่อยลงบัดนี้ เอาจอนหน่อย
นั่งหนัง
คันแท้นาก็ลวกบ่
ลวกละ
บางฮะ
โอ้อยู่ละ
บอกนะไอ้ ใส่ แมสติดมันด้วยเวลากิน
เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เอาแนวแซ่บของมักของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักอีหลีเด้อพี่น้องครับเอามาฝากพี่ตอนน้องแล้วพี่น้องหน้าหนาวให้กินแซ่บเด้อผมจะบอกให้เด้อแบบนี้ เอาครับพี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็ดแซ่บเวอร์น้องจ่า Channel นำเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่ให้การสนับสนุนมาตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ผมก็ลาสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ